สวัสดีตอนเช้าจ้า อ่ะก็นี่ไง แฟนบอก <laughs> ข้าวเหนียว พกข้าวเหนียวไปด้วย ไม่มีกับ เมื่อวานมัวแต่ยุ่งก็เลยไม่ทำกลับมาไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้ากับข้าวเรา มีข้าวเหนียวไปด้วยนะจ๊ะ ไปเที่ยวฝรั่งเศสนะจ๊ะ นี่ไงสะพายมันซะเลยข้าวเหนียวเราใช่ไหมล่ะ โอ้ นี่แหละสะพายมันแบบนี้เลยบอกให้ โอ้โหดูสิไฮโซนะ ไฮโซนะบอกให้ รอขึ้นเรือก่อน กว้างมากเลย โดฮาใหญ่มาก รถเยอะมากเลยเนาะดูสิแฟนเรานั่งกินแซนด์วิชอยู่นะจ๊ะเดินทางตี 4มาถึง6 โมง6 โมงกว่า2 ชั่วโมง มาถึงตรงข้ามฟากอะ Dover เนาะ จากชิเชสเตอร์ขับรถมาถึงเนี่ย แล้วพกข้าวเหนียวไปด้วย ดูสิ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ต้องมีข้าวเหนียวติดตัว หิวมาก็จับใส่ปากเลยเนาะพูดถึงง่ายดีนะจ๊ะ ดูสิ เนี่ย ครกสากผัวไม่ให้เอาไป แฟนไม่ให้เอาไป แฟนบอกว่าเธอคงไม่มีเวลาไปนั่งตำหรอกมันบอกเธอไปเที่ยวไม่ใช่เหรอไม่ได้ไปนั่งตำส้มตำมันเราบอกเออใช่ไม่ต้องเอาไปหรอกเอาแค่ข้าวเหนียวไปก็พอบอก เอาข้าวเหนียวไป เอาไม่ต้องเอาไปนึ่งแบบยากๆ เอาไปกล่อง take away แช่นึ่งในไมโครเวฟได้กินแล้วจ้ะง่ายด้วยนะ ง่ายดี งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ